สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูแปลกๆจะนำเสนอเพื่อนๆกันค่ะ คือไปเดินตลาดนะคะ แล้วก็ไปเจอเขาวางอันนี้ขาย ตอนแรกเนี่ยเรานึกว่าอาจจะเป็นผักเป็นดอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็เลยถามแม่ค้าว่าอันนี้เนี่ยคือดอกอะไรแล้วเขาเอาไว้ทำอะไรนะคะ แม่ค้าหัวเราะค่ะ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยคือหนอนดักแด้นะคะ เป็นหนอนผีเสื้อที่เอาไปใส่กระสอบเอาไว้ให้เขาเกิดเป็นดักแด้นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วเขาบอกว่าสามารถนำไปคั่วไปทอดหรือว่านำไปแกงกินก็ได้นะคะ ด้วยความอยากรู้อยากลองเนี่ยก็เลยซื้อมาค่ะ ถามเขาว่าสามารถเก็บไว้ข้ามคืนได้ไหม เขาบอกว่าให้กินวันนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยนำมาทอดให้เพื่อนๆดูด้วยกันเลยนะคะ แสงก็อาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเย็นแล้วก็เลยอาจจะมีความมืดไปบ้าง แต่ด้วยความที่อยากให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ก็เลยชวนมาทำกันเป็นเมนูกับแกล้มแล้วกันค่ะ ก็ขั้นแรกที่เราซื้อมานะคะ เราก็จะนำเขามาล้างให้สะอาดค่ะ เพราะว่าเขาเก็บมาสดๆเนี่ยก็คงจะไม่ได้ล้างนะคะ เพราะว่าสังเกตได้จากน้ำที่เราล้างออกมาเนี่ยน้ำมีความดำมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ ก็เลยต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยค่ะ ล้างจนกว่าสะอาด จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่เคยทำเมนูนี้เลย ไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็นนะคะ ก็เลยอาจจะดูเก้ๆกังๆไปบ้างนะคะ ก็วอนเพื่อนๆอย่าถือสาเลยนะคะ แล้วในระหว่างที่เรากำลังล้างอยู่เนี่ย เราก็สังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวที่แบบมีความดำๆคล้ำๆดูไม่น่ารับประทานนะคะ เราไม่รู้ว่ามันกินได้หรือไม่ได้ ก็เลยเลือกออกค่ะ คัดเอาตัวที่ดูไม่สีเขียวสดเหมือนเพื่อนๆออกมานะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกินได้หรือกินไม่ได้นะคะ ถ้าหากว่าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้นะคะ เราก็เลือกสีดำๆออกแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็นำไปล้างต่อค่ะ เราล้างจนกว่าน้ำที่เราล้างตัวดักแด้เนี่ยมันจะใสเลยนะคะ ไม่ดำไม่เหม็นก็สัก 4-5 น้ำได้เลยค่ะ พอเราล้างเสร็จแล้วเนี่ยแม่ค้าก็บอกเราว่าก่อนจะเอามาทอดนะคะ ให้เอามาต้มก่อน เอามาลวกก่อนให้เขามีสีเหลืองๆแล้วก็ค่อยเอาขึ้นนะคะ เราก็เลยทำการตั้งหม้อต้มน้ำด้วยไฟปานกลางค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปในน้ำนิดนึงนะคะ รอจนกว่าน้ำจะเดือด พอน้ำเดือดจัดแบบนี้เนี่ยเราก็เทตัวดักแด้ลงไปเลยนะคะ ใช้เวลาลวกประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ก็เนื่องด้วยว่าไม่รู้อะค่ะว่ามันจะต้องลวกถึงขนาดไหน เราก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็ลวกแค่พอสุกแล้วกันนะคะ ก็จะได้ สีเหลืองแบบเหลืองน้อยๆแบบนี้นะคะ เราก็คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วก็เลยตักขึ้นแล้วก็นำไปสะเด็ดน้ำเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเตรียมนำไปทอดกันค่ะ เนี่ยค่ะหน้าตาที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการทอดของเราวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็น ทอดแบบให้อยากให้มีกลิ่นสมุนไพรนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยกินก็เลยไม่รู้ว่าเขามีกลิ่นคาวไหม มีรสชาติเป็นยังไงนะคะ เราก็เลยจะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยเผื่อเขาคาวเนี่ยใบมะกรูดก็จะได้ดับกลิ่นคาวของเขาได้นะคะ ก็ใบมะกรูดเนี่ยมากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่เลยนะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยค่ะ เอาใบมะกรูดมาฉีกเอาแกนกลางของเขาออกนะคะ แล้วก็ ล้างให้สะอาดแล้วก็ซับน้ำเอาไว้นะคะ อย่าให้เขามีเปียกน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เอาลงกระทะแล้วเนี่ยเขาจะทำให้น้ำมันกระเด็นนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตัวดักแด้เนี่ยลงไปทอดตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนเลยนะคะ การทำของเราเนี่ยลักษณะจะใช้วิธีการทำคล้ายๆกับตอนที่เราเจียวกระเทียมเจียวหอมแดงนะคะ ก็คือใส่ลงไปเลยตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนแล้วก็คอยคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เขามีความ สุกกรอบทั่วถึงกันนะคะ คือตอนแรกเนี่ยเราจะใส่เขาลงไปในน้ำมันเดือดนะ แต่ก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราใส่ลงไปในน้ำมันเดือดเลยเนี่ย เขาอาจจะไม่กรอบหรือเปล่า แล้วอาจจะไหม้ได้ค่อนข้างเร็วนะคะ เราก็เลยใช้วิธีการ ค่อยๆ ค่อยๆเจียว ค่อยๆคนเขาในน้ำมันน่ะนะคะ จนกว่าน้ำมันจะเริ่มร้อนๆไปเอง ก็คิดว่าวิธีนี้น่าจะได้ผลค่ะ ทอดเขาในน้ำมันแบบนี้นะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะ กว่าเขาจะเริ่มสุกกรอบอะนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มจะกรอบทั้งตัวแล้วนะคะ เกือบจะใช้ได้แล้วแหละ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ หลังจากใส่ใบมะกรูดเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะกระเด็นค่อนข้างแรงค่ะ ก็ระมัดระวังกัน หลังจากใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วเนี่ยเราก็คนค่ะ คนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าใบมะกรูดของเราเนี่ยเขาจะสุกกรอบนะคะ จนเขาจะเริ่มแบบมีความกรอบเนี่ยสังเกตได้จาก ลักษณะของเขานะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ สะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะนำตัวดักแด้ทอดของเราเนี่ยมาคลุกกับเกลือค่ะ หรือว่าใครจะฉีดเป็นพวกซอสแม็กกี้หรือว่าน้ำปลาก็ได้นะคะ คนทางนี้เนี่ยเขาจะกินกับน้ำปลาค่ะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียว ก็มันจะมีรสชาติออกมันๆนัวๆนะคะ ใส่เกลือวันนี้เราเลือกเป็นเกลือค่ะ ก็โรยเกลือลงไปแล้วก็คลุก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 ให้เกลือเนี่ยเขา กระจายทั่วตัวดักแด้ทอดของเราอะนะคะ คลุกเคล้าเกลือให้ทั่วกันแล้วเราก็นำไปจัดเสิร์ฟได้เลย เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูดักแด้หนอนผีเสื้อทอดของเราในวันนี้นะคะ ฟังชื่อแล้วมันอาจจะดูไม่น่ารับประทานแต่จริงๆแล้วรสชาติของเขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับรสด่วนมากๆเลยนะคะ หรือว่าหนอนไม้ไผ่ตัวสีขาวๆนั่นนะคะ รสชาติคล้ายกันมากๆเลยแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆได้รับประทานเนี่ยมันจะมีความมันความนัวกินแล้วหยุดไม่ได้เลยเหมือนกับมันฝรั่งทอดเลยค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครเจอก็ลองซื้อมารับประทานกันดูนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ